โอ๊ยบองร้องเพลงอะไรเนี่ย
ร้องเพลงอะไร
เออบองร้องเพลงอะไรเนี่ย
บองร้องเพลงอะไร
เออเดี๋ยวไว้สอนคุณครูด้วยนะ
คุณครูด้วยนะ
เออเดี๋ยวคุณครูจะเอาไปสอนน้องป.1
สระอิไม่มีหางวันนี้บองสอนแค่นี้ก่อนนะคะบองไปอยู่กับที่ก่อนวันนี้คุณครูสอนเองก่อนนะคะ
สวัสดีนักเรียนป.1 ทุกคนค่ะ วันนี้ตื่นเช้ามาต้องมาเรียนมาทบทวนกันก่อนนะคะ แล้วค่อยไปเล่นกัน แต่เอ๊ะวันนี้บองหายไปไหนจะมาช่วยสอนหรือเปล่าเนี่ยอ้าวบองมาแล้วเหรอ บองไปไหนมาคะ
แถวนี้แหละไม่ได้ไปไหนค่ะ บองรอคุณครูเรียกบองก็มาเลย
เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนสระอะสระอา วันนี้เรามาเรียนสระอิที่มีตัวสะกดกันนะคะ คุณครูถามบองดีกว่า สระอะเมื่อมันมีตัวสะกดมันจะแปลงร่างเป็นอะไรคะ
สระอะเมื่อมีตัวสะกดมันจะแปลงร่างเป็นไม้หันอากาศค่ะ
โอ้โห บองจำแม่นเลยนะ แล้วสระอาล่ะคะเป็นแบบไหน
สระอาก็คงรูปเหมือนเดิมค่ะ อยู่หลังพยัญชนะต้นเหมือนเดิมเลย
นี่ดีกว่าวันนี้เรามาเรียนสระอิกัน
เรามาเรียนสระอิที่มีตัวสะกดมันจะแปลงร่างเหมือนสระอะไหมนะ
มาดูกันเลย บองจำสระอิได้หรือเปล่าเนี่ยพูดได้อย่างเดียวหรือเปล่า
ก็สระอิเป็นสระเสียงสั้นวางไว้ด้านบนพยัญชนะ
อ๋อจำได้ คุณครูเอาสระอิใส่บนหัวบองได้ไหมคะ
ค่ะ
นี่แบบนี้เรียกว่าสระอิ
แบบนี้เรียกว่าสระอิ
สระอิมีหางไหมคะ
สระอิไม่มีหาง
วันนี้บองสอนแค่นี้ก่อนนะคะ บองไปอยู่กับที่ก่อน วันนี้คุณครูสอนเองก่อนนะคะ
วันนี้บองสอนแค่นี้ก่อนนะคะ บองไปอยู่กับที่ก่อน วันนี้คุณครูสอนเองก่อนนะคะ
มาดูสระอิกันก่อน สระอิลืมหรือยังคะ สระอิก็คล้ายๆกับสระอีใช่ไหมคะ แต่สระอิไม่มีหาง สระอิไม่มีหาง สระอิวางอยู่ด้านบน สระอิเป็นสระเสียงสั้นนะคะมาลองมาสะกดกันคำนี้สะกดว่ายังไงคะ รออิริ รออิริ ต่อไป ตออิติ ตออิติ ทออิทิ ทออิทิ มออิมิ มออิมิ ลออิลิ ลออิลิ แบบนี้เป็นสระอิที่ไม่มีตัวสะกด เป็นแม่กอกา นี้สระอิที่มีตัวสะกดมันจะเป็นยังไง ตามมาดูกันค่ะอ้าวขึ้นกระดานเลยมา จอจานเป็นพยัญชนะต้น ใส่สระอิเข้าไป สระอิต้องอยู่ข้างบน แบบนี้อ่านว่าจออิจิ ใส่ตัวสะกดมาค่ะ ตัวสะกดกอไก่ สะกดว่าจออิกอจิก จออิกอจิก สระอิแปลงร่างไหมคะ ไม่แปลงร่างไม่เปลี่ยนรูปใดๆทั้งสิ้น สระอิอยู่ที่เดิม จออิกอจิก ได้นะคะอ่ะไหนอีกคำซิอีกคำ อันนี้สะกดว่า ยออิกอยิก ยออิกอยิก ได้นะอ่ะเปลี่ยนบ้าง เมื่อกี้แม่กกแล้วต่อไป เปลี่ยนเป็นแม่กด แม่กดวันนี้สะกดด้วยดอเด็ก ดอเด็กอ้าวคำที่หนึ่งสะกดพร้อมกัน ตออิดอติด ตออิดอติดคำต่อไปค่ะ ผออิดอผิด ผออิดอผิดคำต่อไป คออิดอคิด คออิดอคิด นออิดอนิด นออิดอนิด ได้นะคะต่อไป ต่อไปเป็นแม่กบ แม่กบวันนี้สะกดด้วยบอใบไม้ บอใบไม้ เอามาสะกดพร้อมกันค่ะ จออิบอจิบ จออิบอจิบ จิบ สออิบอสิบ สออิบอสิบ รออิบอริบ รออิบอริบ ได้นะต่อไป ต่อไปแม่กง แม่กงสะกดด้วยงองู งองูนะคะ เอามาสะกดพร้อมกัน ออิงออิง ออิงออิง อิง ต่อไป ขออิงอขิง ขออิงอขิง ขิง คำต่อไป พออิงอพิง พออิงอพิง พิง ได้นะต่อไปแม่กม แม่กมสะกดด้วยมอม้า มอม้าอ้าวคำที่หนึ่งตออิมอติม ตออิมอติม ติม ชออิมอฉิม ชออิมอฉิม ฉิม พออิมอพิม พออิมอพิม พิม ได้นะคะ แม่กม ต่อไปแม่กล แม่กลวันนี้สะกดด้วยนอหนู มาสะกดพร้อมกันค่ะ บออินอบิน บออินอบิน บิน หออินอหิน หออินอหิน หิน ชออินอชิน ชออินอชิน ชิน ชิน ต่อไปแม่โก แม่โกสะกดด้วยวอแหวน วอแหวนนะคะมาสะกดพร้อมกัน ดออิวอดิว ดออิวอดิว ดิว ดิว สออิวอสิว สออิวอสิว สิว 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 และ คออิวอคิว คออิวอคิว คิว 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 ทีนี้เรามาอ่านเป็นคำกันบ้างนะคะ มาดูซิวันนี้ 10 คำ แล้วอย่าลืมว่าคุณครูจะเลือก 5 คำไปเขียนตามคำบอก ตั้งใจดู ตั้งใจอ่าน ตั้งใจฝึกฝนนะคะ มาเริ่มกันที่คำที่ 1 เลย สะกดพร้อมกันค่ะ กออินอ กิน ดออิบอดิบ กินดิบ กินดิบ กินดิบดิบก็คือกินอาหารที่ไม่สุก กินดิบนะคะ ไม่ค่อยดีนะ ต้องกินอาหารที่ปรุงสดใหม่ๆนะคะ กินดิบ ไปได้ กินดิบ ต่อไปคำที่สอง คออิดอ คิด หออิดอ ผิด คิด ผิด คิด ผิด คิดผิด ใครคิดอะไรผิดบ้างหรือเปล่าคะ คิดผิด แต่ถ้ามาเรียนนี้คิดถูกแล้วนะ คิดไม่ผิด ต้องมาฝึกฝนกันค่ะ คิดผิดไปได้ คิดผิด ต่อไปคำนี้สะกดพร้อมกันค่ะ ชออิดอ ชิด รออิมอ ริม ชิด ริม ชิด ริม ชิดริมหน่อยพี่ ชิดริมหน่อยพี่ ชิดริมได้นะคะ ต่อไป อไอ ไอ ตออิมอ ติม ไอติม ไอติม ใครชอบกินไอติมบ้างคะ ไอติม ไอติมนี่เป็นภาษาพูดนะ เวลาเราเขียนจริงๆ เราต้องเขียนว่าไอศกรีมนะคะ แต่อันนี้คุณครูเอามาให้ฝึกนะ ไอติม ไอติม เวลาเราพูดชอบกินไอติม อ้าว ไป ไอติม ต่อไป สะกดพร้อมกันค่ะ ตออัว ตัว จออิวอจิว ไม้จัตวาจิ๋ว ตัวจิ๋ว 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 ตัวจิ๋วแปลว่าอะไรคะ ตัวเล็กๆ ตัวจิ๋ว ของจิ๋วจิ๋วก็เป็นของชิ้นเล็กๆ ตัวจิ๋ว ไปได้นะ ไปได้ ต่อไป คำว่า กรออะกระ ตออิกอติก กระติก กระติก กระติกใส่น้ำ กระติกใส่น้ำแข็งนะคะ กระติก ได้นะ ไปได้ ผ่านไป คำต่อไปสะกดพร้อมกัน นออะงอนัง ไม้เอก นั่ง นออิงอนิ่ง ไม้เอก นิ่ง นั่ง นิ่ง พยางค์แรก นออะงอนัง สระอะแปลงร่างเป็นไม้หันอากาศ จำได้ไหมคะ นออะงอนัง ไม้เอก นั่ง นออิงอนิ่ง ไม้เอก นิ่ง นั่ง นิ่ง นั่ง นิ่ง นั่ง นิ่ง นิ่ง นั่ง นิ่ง ไปได้ ต่อไป วออิงอวิ่ง ไม้เอก วิ่ง มออามา วิ่ง มา วิ่ง มา วิ่ง มา แล้วก็วิ่งไป คำต่อไป คำนี้สะกดพร้อมกันค่ะ รออิบอ ริบ บออินอบิน ไม้โท บิน ริบบิน ริบบิน ริบบิ้น นักเรียนรู้จักริบบิ้นไหมคะ ริบบิ้นก็เป็นเส้นยาวๆ เอาไว้ผูกสวยๆนะ ผูกโบ ผูกริบบิ้นบนหัวนะคะ ริบบิ้น หรือว่าเอาไว้ผูกของขวัญก็ได้นะ ริบบิ้น ได้นะ ริบบิ้น ต่อไปสุดท้าย สออามอสาม ชออินอชิน ไม้โท ชิ้น สามชิ้น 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 ได้นะคะ สามชิ้น เอาไป จบแล้วเรียบร้อย 10 คำ แต่ทีนี้เรามาฝึกแบบเร็วๆ ไม่ต้องสะกดอีกหนึ่งรอบ ตั้งใจดูตั้งใจฟังนะคะ อ่านคำละสองครั้ง เอาขึ้นมาเลย คำที่หนึ่ง พร้อม กินดิบ กินดิบ คิดผิด คิดผิด ชิดริม ชิดริม ไอติม ไอติม ตัวจิ๋ว ตัวจิ๋ว กระติก กระติก นั่งนิ่ง นั่งนิ่ง วิ่งมา วิ่งมา ริบบิ้น ริบบิ้น และสุดท้าย สามชิ้น สามชิ้น ได้นะคะ ตั้งใจดู เดี๋ยวเราไปเขียนตามคำบอกกันค่ะ เอาดินสอยางลบมา ขึ้นมา กระดาษขึ้นมา พร้อมไปเขียนกันเลยค่ะ
วันนี้สระอิพร้อมจะเขียนกันหรือยังคะ พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วมาเริ่มกันที่คำที่หนึ่งค่ะ คำที่หนึ่ง คำว่า กินดิบ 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 เฉลย กินดิบ เขียนยังไงคะ กินดิบ กออินอ กิน ใช้กอไก่นะคะ กอ อิ สระอิไม่มีหาง กออินอ กิน ดออิบอ ดิบ กินดิบ ถูกกันไหมคะ ตรวจเลย ตรวจเลย กินดิบ ไปกันที่ข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 คำว่า คิดผิด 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 เฉลย คิดผิด สะกดยังไงคะ คิด คออิดอ คิด ใช้คอควาย คอ อิ ดอ คิด ผอ ผอผึ้ง ผอผึ้ง ผออิดอ ผิด คิดผิด ได้ไหมคะ ตรวจเลย ถูกกันไหม คิดผิด ไปกันที่ข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 ชิดริม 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 มาเฉลย เฉลย ชิดริม ชออิดอ ชิด ชอช้าง ชอ อิ ดอ ชิด รอ อิ มอ ริม ชิดริม ได้สามข้อแล้ว ไปกันต่อ ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 คำว่า นั่งนิ่ง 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 เฉลย นั่งนิ่ง นออะงอนัง สระอะแปลงร่างเป็นไม้หันอากาศ ลืมหรือยัง นออะงอนังไม้เอกนั่ง นอ อิ งอ นิ่ง ไม้เอกนิ่ง นั่งนิ่งนะคะ อ้าว นั่งนิ่ง นั่งนิ่ง ข้อ 4 เรียบร้อย ต่อกันข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายคำว่า ริบบิ้น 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 เฉลย ริบบิ้น รอ รออิ รออิบอริบ บอ อิ นอ บิน ไม้โท บิน ริบบิ้น อ้าว ครบแล้ว ห้าคำ ห้าข้อ ตรวจเลยค่ะ ตรวจ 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 ตรวจเสร็จหรือยังคะ อ้าว วันนี้คุณครูไม่เขียนให้ดูแล้วนะ อีกสองช่องนักเรียนต้องไปเขียนฝึกซ้ำช่องนี้เอง และไปเขียนช่องนี้เอง อีกสองช่องเขียนเองนะคะ ใครที่เขียนผิดแก้ก่อนเลย แก้ก่อนเลย เดี๋ยวเขียนไม่ถูก ใครที่ถูกแล้วก็ไปเขียนเองต่อได้นะ เช็คอีกทีค่ะว่าถูกจริงหรือเปล่า เช็คอีกหนึ่งครั้ง อ้าว ใครผิด แก้ไขเลยค่ะ แก้ไขให้ถูก อ้าว ได้แล้วนะ ได้แล้วนะ คุณครูไปต่อแล้วนะคะ วันนี้เลือกคำไหนดี วันนี้คุณครูเลือกคำว่าคำไหนดีนะ เอาสองคำสุดท้ายนี้ก็แล้วกัน อ้าว นั่งนิ่ง นออะงอนัง ไม้เอก นั่ง นออิงอ นิ่ง ไม้เอก นิ่ง นั่งนิ่ง และริบบิ้น รออิบอริบ ริบบิ้น มาแต่งประโยคกัน เริ่มต้นต้องถามว่ายังไงแล้วนะ ต้องถามว่าใคร ใครนั่งนิ่ง ใครดีคะ อ้าว จะดูในนี้หรือไม่ดูในนี้ก็ได้นะคะ ใครเนาะนั่งนิ่ง แมวนั่งนิ่งดีไหม มานะนั่งนิ่ง ชาลี ชาลีแล้วกัน ไม่ได้ใช้ชาลีนานแล้ว ชาลี ชาลี ก็เขียนเลย ชาลี ใครจะแต่งไม่เหมือนครูได้เลยนะคะ ใครแต่งไม่เหมือนคุณครูก็แล้วแต่เลยนะ อ้าว ชาลี ชาลี นั่งนิ่ง ชาลีนั่งนิ่ง เพราะ นี่คำนี้คุณครูให้คำศัพท์คำหนึ่งคำนี้นะคะ คำนี้อ่านว่า เพราะ พอ รอ อเพราะ อันนี้เป็นสระอคำนี้อ่านว่าเพราะ a r อะคือสระอมีพยัญชนะต้น2ตัว อ่านว่าเพราะ เพราะ ชาลีนั่งนิ่ง เพราะอะไรคะถึงได้นั่งนิ่ง เพราะกลัว เพราะกลัวตก ตกอะไร ตกเก้าอี้ ตกอะไรดีคะ ตกรถ เพราะว่าตอนนี้กำลังนั่งบนรถ รอโอถอรถ วันนี้คุณครูให้คำแปลกๆมา ชาลีนั่งนิ่ง เพราะกลัวตกรถ วันนี้คุณครูให้คำอะไรคะ หนูอ่านไม่ค่อยออกเลย วันนี้ฝึกนะคะ ใครจะเขียนไม่เหมือนคุณครูก็ได้นะ ชาลีนั่งนิ่ง เพราะกลัวตกรถ ต่อไปริบบิ้น ต้องถามยังไงก่อนนะ ต้องถามว่าใคร ใคร ใครดีคะ คุณแม่ เอาคุณแม่ คออุนอ คุณ คุณแม่ นี่เอาง่ายๆเลย คุณแม่ทำอะไรกับริบบิ้นดีคะ คุณแม่ซื้อ ซื้อเขียนยังไง ใครจำไม่ได้ก็มาดูในนี้ทำอะไร นี่มีคำว่าซื้อนะคะ คุณแม่ซื้อ คุณแม่ ซื้อ ริบบิ้น รออิบอริบ บออินอ บิน ไม้ โทบิน แค่นี้ก็จบได้นะคะ แค่นี้ก็จบได้แล้ว คุณแม่ซื้อริบบิ้น แต่คุณครูจะเพิ่มอีกนิดนึง คุณแม่ซื้อริบบิ้น สีอะไรดีคะ เอาสีที่ง่ายๆที่เราเขียนเป็น สีอะไรดี เอาสีนี้ สีนี้เขียนง่าย ฟอ ฟออา ฟา ไม้โท ฟ้า คุณแม่ซื้อริบบิ้นสีฟ้า แต่งได้ไหมคะ ใครยังเขียนไม่ค่อยคล่อง ยังเขียนไม่เก่งวันนี้ อนุญาตให้ลอกของคุณครูค่ะ ลอกได้เลย แต่ถ้าใครเขียนเก่งแล้ว แต่งเก่งแล้ว คิดเองได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาคำเหมือนคุณครูนะ ไม่จำเป็นต้องเลือกคำเหมือนคุณครูนะคะ เขียนเลยค่ะ
เขียนให้เสร็จนะคะ แล้วอย่าลืม 2 ช่องนี้ไปเขียนให้ครบเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้ว อ้าว ไปกันหน้าจอต่อค่ะ เขียนตามคำบอกเสร็จแล้วมาทบทวนคำศัพท์กันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ นักเรียนต้องตั้งใจอ่านนะคะ ตั้งใจอ่าน อ่านพร้อมๆ คุณครูเลยนะคะ มาทบทวนตั้งแต่คำที่ 1 กินดิบ กินดิบ คิดผิด คิดผิด ชิดริม ชิดริม ไอติม ไอติม ตัวจิ๋ว ตัวจิ๋ว กระติก กระติก นั่งนิ่ง นั่งนิ่ง วิ่งมา วิ่งมา ริบบิ้น ริบบิ้น และสุดท้าย สามชิ้น สามชิ้น ได้นะคะ ทบทวนคำไปเรียบร้อยแล้ว 10 คำ อย่าลืมฝึกฝนบ่อยๆ คุณครูพูดหลายครั้งเลยคำนี้ว่า ฝึกฝนบ่อยๆ จะได้อ่านเก่งๆ ใช่ไหมคะ อ้าว บอง บอง บองมาได้แล้ว คุณครูเรียกแล้ว เร็วๆ
มาแล้วค่ะคุณครู
เอามาแล้วเหรอ แล้วทำไมหันหลังมาล่ะ หันหน้าไปให้น้องสิ อ้าว หันหน้าไป
มาแล้วค่ะ น้องๆ ป.1
โอ้โห มาแล้ว น้อง ป.1 กำลังมองหาอยู่ วันนี้คุณครูจะให้ทดสอบเหมือนเมื่อวานนะ คุณครูจะอ่าน 10 คำติดกันแบบรวดเร็ว ดูซิว่าบองจะอ่านได้ครบทั้ง 10 คำอีกไหมนะ ฟังดีๆ นะ
อ่านได้อยู่แล้วค่ะ
จ๋า คนเก่ง อ่ะ พร้อมนะ ฟังดีๆ นะ กินดิบคิดผิดชิดริม
ดิบคิดผิดชิด
ให้คุณครูอ่านให้จบก่อน
คุณครูอ่านให้จบก่อน
เออ ฟังดีๆ ฟังดีๆ กินดิบคิดผิดชิดริม ไอติมตัวจิ๋วกระติกนั่งนิ่งวิ่งมาริบบิ้นสามชิ้น
ดิบคิดผิดชิดริม ไอติมตัวจิ๋วกระติกนั่งนิ่งวิ่งมาริบบิ้นสามชิ้น
โอ้โห ถูกหมดเลย บอกแล้วว่าบองอ่ะยาวๆ เก่ง แต่พอสั้นๆ น่ะเก็บไม่หมดทุกทีเลย เอาไหนลองคำสั้นๆ สิ น่ารัก
น่ารัก
อ๋อ ได้ ปีก ปีก เห็นไหม เห็นไหม พอสั้นๆ แล้วพูดไม่ได้อ่ะ
แล้วพูดไม่ได้อ่ะ
ปีก ปีก
ปีก
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ รีด
นั่นแหละ รีด
รีด ไม่พูดอีกแล้ว รีด
รีด
รีด รีบ เห็นไหม พอสั้นๆ แล้วบองพูดไม่ค่อยได้ ทำไมบองชอบพูดยาวๆ เหรอคะ
บองสมองดีต้องพูดยาวๆ แต่สั้นไม่รู้เป็นยังไงจำไม่ได้ ตกลงมาจากฟ้า สัตว์ต่างๆ กางร่มหลบฝน มองแล้วแปลกใจชอบคนร่มกางข้างบนเหมือนสระอิ นกฮูกกางร่มสระอิออกเสียงว่าฮิ ฮิ ฮิ
โอ้โห ร้องจบเพลงเลยวันนี้
วันนี้เรียนสระอิจบแล้ว น้อง ป.1 ไปพักผ่อนไปเล่นได้ แต่อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ
ค่ะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
บ๊ายบายด้วยสิ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
อ้าว ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
เมื่อวานบองวาดรูปไม่เห็นเอารูปมาส่งคุณครูเลย
ยังวาดไม่เสร็จค่ะ ถ้าเสร็จแล้วบองจะเอามาส่งให้คุณครูให้คะแนนนะ
จ้าเอากี่คะแนน
เอา100คะแนนเลยค่ะ
โหจะเอา100คะแนนเอาผลงานมาให้คุณครูดูก่อนว่าได้หรือเปล่า100คะแนน
ได้อยู่แล้ว
จ้า เดี๋ยววันนี้ไปไหนต่อค่ะ
พี่บองจะไปร้องเพลงคาราโอเกะค่ะ
จริงเหรอเป็นนักร้องเหรอ
นักร้องเหรอ
บองเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนใช่ไหมไหนลองร้องเพลงให้คุณครูฟังเอาคุณครูถือไมค์ให้อ่ะ โอ๊ยบองร้องเพลงอะไรเนี่ยเดี๋ยว
ร้องเพลงอะไร
บองร้องเพลงอะไรเนี่ย
บองร้องเพลงอะไร
เดี๋ยวไว้สอนคุณครูด้วยนะ
คุณครูด้วยนะ
เดี๋ยวคุณครูจะเอาไปสอนน้องป.1เดี๋ยวคุณครูจะเอาไปสอนน้องป.1เอาไปไปพักผ่อนเอาไปร้องเพลง